กลิ่นอับเกิดจากอะไร แล้วมีวิธีแก้ไขยังไงกัน ก่อนที่เราจะไปสดชื่นเต็มปอดพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจและคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หลายคนคงเจอปัญหาครับไม่มากก็น้อยไอ้เรื่องกลิ่นอับภายในห้องไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องนอนหรือแม้กระทั่งห้องโดยสารบนรถยนต์ครับเอาจริงๆวิธีแก้มันก็มีหลายวิธีครับแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้สาเหตุก่อนครับผมสาเหตุของกลิ่นอับนะครับก็หลักๆก็มาจากการสะสมของเชื้อโรคเชื้อรานั่นแหละแล้วเชื้อโรคเชื้อรานี้นะครับก็เกิดมาจากสาเหตุที่ห้องเรามีความชื้นมากเกินไปอากาศภายในห้องไม่ถ่ายเทครับแล้วสาเหตุความชื้นล่ะมาจากตรงไหนอีกให้พี่ลองสังเกตครับว่าแอร์ของพี่เนี่ยมีน้ำหยดหรือเปล่าเพราะบางทีถ้าท่อมันตันเนี่ยมันระบายไม่ได้นะครับความชื้นก็ถูกกักเก็บไว้ในห้องนะแล้วยิ่งถ้าเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยความชื้นสูงเป็นเรื่องปกติครับแล้วก็ลองดูครับว่ามีผ้าคีริ้วหรือมีเสื้อของเราเนี่ยที่เปียกเหงื่อหรือเปียกน้ำหรือเปล่าครับวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก็ไม่ได้ยากเลยครับผมเริ่มจากปิดแอร์บ้างครับลองเปิดหน้าต่างนะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับหรืออย่างน้อยเปิดม่านก็ยังดีครับเพราะแสง
ครับ ที่ อัก ครับ นะ ครับ ครับ
ยู วี เนี่ยช่วยฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียได้อย่างดีเลยครับหมั่นทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศอยู่เป็นประจำครับผมหรือหาซื้อเครื่องฟอกอากาศไว้สักเครื่องครับเพราะตัวเครื่องฟอกอากาศเองเนี่ยนะครับนอกจากจะช่วยกำจัดแบคทีเรียแล้วนะครับช่วยดักฝุ่นและทำให้เครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆแต่ถ้าใช้เป็นเครื่องเติมอากาศได้ยิ่งดีเลยครับเพราะจะช่วยให้อากาศข้างในห้องเนี่ยสดชื่นเต็มปอดนะครับแล้วก็ลดค่าไฟได้ด้วยก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแบ่งปันนะครับพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ
ครับ ยัง ครับ ครับ